บรรยากาศหลังฝนตกเด็กก็ดื้อ โอ้มีรุ้งกินน้ำด้วย สวยจังเลย โอ้มีรุ้งกินน้ำด้วยโอ้ยอะไร อะไร ฮะ ให้เฝ้าบ้านนะทำไมเด็กมันดื้องั้นน่ะ โอ้ยดูดิมีรุ้งกินน้ำด้วย มีรุ้งกินน้ำด้วย Teddy เด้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 
โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้ใดด้วน ฮะ ไหนจะถ่ายรุ้งกินน้ำให้ดูเนี่ยโอ้สวยจังเลย สวยจังเลย บ้าน Teddy มีรุ้งกินน้ำด้วย
โดนแน่โดนกัดแน่ โดนแน่ถ้าถ้าเชือก
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะเพิร์ด
เชือกขาดอ่ะ
บรรยากาศดีนะ บ้าน Teddy มีรุ้งกินน้ำด้วยอ่ะ ฝนหยุดตกเด็กก็ดื้อ เด็กมันดื้อนะ ฮะ เน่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  ยังจะดื้ออยู่ไหมกระโดดใส่แม่ทำไม ฮะ เละตุ้มเป๊ะไปหมด เละตุ้มเป๊ะไปหมด ฮะโดนล็อกเด็กมันโดนล็อก หนีออกจากบ้านนะฮะ หนีออกจากบ้านตอนฝนตกอุ้ย อุ้ย อุ้ยหนีออกจากบ้านตอนฝนตกนี่ไง นี่ไง